ครับผมนายชวชัยคำสาย
ดิฉันนางสาวบุษบรรณหนูเนียม นักศึกษารัฐประศาสนศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา พวกเราเป็นนักศึกษาวิชาชีพที่เทศบาลเมืองเขารูปช้าง
ที่ตั้งของเทศบาลเมืองเขารูปช้างนะครับผมจะตั้งอยู่ เลขที่333หมู่10นะครับผมตำบลเขารูปช้างอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาครับอาณาเขตเทศบาลเมืองเขารูปช้างนะครับผมทิศเหนือนะครับจะติดกับเทศบาลนครสงขลา ทิศใต้จะติดกับเทศบาลตำบลพะวงและเทศบาลตำบลบ่อแก้วนะครับ ทิศตะวันออกนะครับจะติดกับทะเลอ่าวไทยนะครับส่วนทิศตะวันตกนะครับจะติดกับทะเลสาบสงขลาครับซึ่งเทศบาลเมืองเขารูปช้างนะครับจะประกอบไปด้วย8กองครับดังนี้เลยครับผม ซึ่งกองที่พวกเราฝึกงานอยู่นะครับผมก็จะเป็นกองคลังนะครับกองคลังจะประกอบไปด้วย3ฝ่ายนะครับผม1ก็คือฝ่ายบริหารงานคลังนะครับ2คือฝ่ายแผนที่และทะเบียนทรัพย์สินครับส่วนฝ่ายที่3ก็คือฝ่ายพัฒนารายได้โดยหน้าที่ของฝ่ายพัฒนารายได้นะครับผมจะประกอบไปด้วย3หน้าที่ด้วยกันหลักๆนะครับ1คือการจัดเก็บภาษีป้ายนะครับ2คือการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง3คือการจดทะเบียนพาณิชย์ครับซึ่งการทำงานของพวกเรานะครับผมในระยะเวลา10 เดือนนะครับมีดังนี้เลยครับ
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะออกไปเก็บป้ายกันนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราไปรอชมกันเลย
ดึกแล้วเราก็ยังไม่กลับนอนเราก็นอนไม่หลับเกือบจะเวลาเช้า
ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับผม
คืนที่เหน็บหนาว
กำลังทำเกี่ยวกับแบบสำรวจภาษีป้ายนะคะทำเหมือนที่อาจารย์ให้มาเลยค่ะ
เรื่องเก่าๆวันที่เราไม่เหลือใคร เย็นมือคล้ายๆมันสั่นมองเธอแล้วใจยังหวั่นกอดสักทีได้ไหมแต่ก็คงใจไว้ แล้วเราก็ยังไม่กลับนอนเราก็นอนไม่หลับเกือบจะเวลาเช้าในคืนที่เหน็บหนาวคุยกันถึงเรื่องเก่าๆวันที่เราไม่เหลือใคร
ตอนนี้กำลังทำอะไรคะ
กำลัง พับเอกสารแจ้งรายชื่อ
เย็นมือคล้ายๆมันสั่นมองเธอแล้วใจยังหวั่นกอดสักทีได้ไหมแต่ก็คงใจไว้ความจริงฉันคงไม่กล้าปล่อยมันผ่านพ้นไป
กลับบ้านกันค่ะ
ซึ่งพวกเราสองคนนะครับผมมีหน้าที่รับผิดชอบที่แตกต่างกันนะครับผมในบางงานที่ได้รับมอบหมายนะครับโดยของผมนะครับผมจะรับผิดชอบในส่วนของการทำหนังสือส่งกรมบังคับคดีนะครับผมซึ่งลักษณะงานเนี่ยจะมีข้อมูลของผู้ที่โดนฟ้องนะครับกับทาง บริษัทหรือว่าหน่วยงานต่างๆนะครับผมซึ่งทางเราเนี่ยก็ต้องตรวจสอบข้อมูลนะครับเกี่ยวกับที่ดินและทรัพย์สินนะครับผมว่ามีการค้างชำระจากเทศบาลหรือเปล่านะครับผม แล้วก็ถ้าหากว่ามีการค้างชำระก็เราต้องส่งข้อมูลไปที่กรมบังคับคดีนะครับว่าค้างชำระอยู่กี่บาทนะครับ และส่วนสุดท้ายก็คือของผมจะมีการปั๊มเอกสารต่างๆนะครับผม
ตัวของตองเอง นะคะจะมีหน้าที่รับผิดชอบนะคะจำพวกคิดภาษีที่ดินค่ะ ในกรณีที่เราทำมือนั่นเองค่ะ การทำมือนะคะ คือการที่เราไม่ได้ใช้โปรแกรมคิดค่ะ เราจะคิดสดนะคะ จากความรู้ที่เราเรียนมานั่นเองค่ะ และอีกหนึ่งหน้าที่หลักๆเลยนะคะ ของตองก็คือการนั่งเคาน์เตอร์รับประชาชนค่ะ เป็นเหมือนพนักงานคนหนึ่งเลยนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าประชาชนนะคะเข้ามาติดต่อ ไม่ว่าจะเป็นการเสียภาษีที่ดิน และสิ่งปลูกสร้างภาษีป้ายตองก็จะเป็นคนรับเองเช่นเดียวกันค่ะ
เย็นมือคล้ายๆมันสั่นมองเธอแล้วใจยังหวั่นกอดสักทีได้ไหม
นี้ไอราคาเนี่ยเราก็ไปหาในเว็บไงในเว็บอ่ะก็ไปเข้าในเว็บ
แล้วเราก็ยังไม่กลับนอนเราก็นอนไม่หลับเกือบจะเวลาเช้าในคืนที่เหน็บหนาวคุยกันถึงเรื่องเก่าๆวันที่เราไม่เหลือใคร
ใช่ก็คือปีเนี้ยเขาลงระบบใหม่ด้วยอาจารย์แล้วก็มันอาจจะแบบว่า บางทีเขาไปดึงข้อมูลเก่ามาแล้วก็มันไม่มีข้อมูลนะคะ ต้อง
เย็นมือคล้ายๆมันสั่นมองเธอแล้วใจยังหวั่นกอดสักทีได้
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราเป็นแอดมิน
สุดท้ายนะครับปัญหาและอุปสรรคของผมนะครับ นั่นก็คือบางช่วงเวลาเนี่ยจะมีงานที่เข้ามาพร้อมกันนะครับทำให้ ทำไม่ทันนะครับผมเนื่องจากอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เนี่ยมีไม่เพียงพอนะครับผม ก็ในการแก้ปัญหานั่นคือเราจะนำกลับไปทำที่บ้านนะครับ แล้วก็นำส่งมาให้พี่เขาในวันถัดไปครับผม
อุปสรรคของตองนะคะ จะอยู่ที่การทำงานค่ะ เพราะว่าตองทำงานกับจำนวนเงินกับตัวเงินนะคะ เมื่อประชาชนนะคะเข้ามาเสียภาษีเนี่ยนะคะ พอเราเก็บภาษีของเขาแล้วนะคะ ตองจะมีวิธีการแก้ปัญหาคือตองจะจดไว้นะคะ ว่าตองรับภาษีจากของใครบ้างนะคะ เพื่อกันข้อผิดพลาดนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าเกิดข้อผิดพลาดเราจะรู้ว่าเกิดข้อผิดพลาดจากจุดไหน และเกิดขึ้นกับใครค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะที่ตองทำนะคะ เราจะต้องมีสติมีความรอบคอบเพื่อ save ตัวของเราเองค่ะ สุดท้ายนะคะ พวกเราสองคนต้องขอขอบคุณโอกาสและประสบการณ์การเรียนรู้ที่เกิดขึ้นณที่แห่งนี้เป็นอย่างมาก พวกเราสองคนจะรักและคิดถึงเทศบาลเมืองเขารูปช้างตลอดไปค่ะ
แล้วเราก็ยังไม่กลับนอนเราก็นอนไม่หลับเกือบจะเวลาเช้าในคืนที่เหน็บหนาวคุยกันถึงเรื่องเก่าๆวันที่เราไม่เหลือใคร เย็นมือคล้ายๆมันสั่นมองเธอแล้วใจยังหวั่นกอดสักทีได้ไหมแต่ก็คงใจไว้ความจริงฉันคงไม่กล้าปล่อย
เออ กินเยอะๆ